เชียบ เชียบอยุธยาธานี สวัสดีมงคล เป็นที่ตั้งมณฑล กรุงเก่ารัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า พระทรงพัฒนา เมืองเราทั้งซ่อมแซมวังนา สถาปนาวัดหลวง อยุธยาโชติช่วง เช่นก่อนเก่า จนเปลี่ยนแปลงการปกครอง สนองนโยบายความเจริญขยาย ภูมิพล เลิศล้นเหนือกล่าวเป็นความภูมิใจเรา นิรันดร์เอ่ย
ศิลปกรรมสูงส่ง ไทยวัฒนธรรมศิลปกรรมป้องกันภัย รวมน้ำใจไว้มั่นผูกพันเสริมส่ง
ชาชอบสโน มานกราบแด่ท่านพ่อหลวงเอ่ย ให้ เชียบ เชียบ
ณ บริเวณนะครับวัดพระรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาแสดงนะความรู้สึกนะฮะมาแสดงความไว้อาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศรัชกาลที่เก้า นะครับตามเวลาที่ผมได้กล่าวขอบคุณมากครับ